ครับสวัสดีครับคุณลูกค้าอ่าวันนี้คุณลูกค้ามาติดต่อฝ่ายไหนครับมาฝ่ายขายหรือว่าบริการซ่อมสีและตัวถังครับ
ฝ่ายขายครับ
อ่าคุณลูกค้านัดเซลล์ท่านใดไว้ไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าครับผมเซลล์ตั้งนะครับขออนุญาตแนะนำตัวและขอเชิญคุณลี่ คุณลูกค้านั่งครับ ครับ คุณลูกค้ารับเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าหรือว่าชากาแฟดีครับ
น้ำเปล่าครับ
โอเคครับสักครู่นะครับ ครับอ่าขออนุญาตสอบถามชื่อคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
เชอรี่ครับ
อ่าคุณลี่นะครับวันนี้คุณลี่มาดูรถใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าคุณลี่ดูรถรถรถประมาณไหนครับเป็นรถเก๋งหรือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ดีครับ
เอส ยู วี ครับ
อ๋อโอเคครับก็คือตอนนี้ผมแนะนำนะครับจะมี เอ็ม จี แซด เอส ครับตัวนี้ผมแนะนำเลยก็คือตอนนี้จะมีสองรุ่นรุ่น D Plus กับรุ่น X X Plus แต่ผมแนะนำเป็นรุ่นท็อปนะครับอ่าเพราะว่ารุ่นท็อปแบบมีระบบ iSmart อ่าคุณคุณลี่สนใจเป็นรุ่นนี้เลยไหมครับ
ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูรถนะครับครับ ครับครับครับคุณลี่ครับ อันนี้จะเป็นรถ เอ็ม จี แซด เอส ครับ อ่ารุ่นท็อปครับที่ผมเสนอ คุณลี่ไปนะครับอ่าก็คือตัวเนี้ยการออกแบบกระจังหน้านะครับคุณลี่จะเห็นว่าเป็นแบบรังผึ้งก็คือตรงนี้จะช่วยในส่วนของการระบายความร้อนครับได้ดีเลยตรงเนี้ยด้านหน้าครับ แล้วก็ตรงนี้ไฟครับมาที่โคมไฟครับโคมไฟของเราเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ครับก็คือตัวนี้จะทำให้ไฟส่องสว่างยิ่งขึ้นแล้วก็ ช่วยในความร้อน ช่วยระบายความร้อน ได้ดีกันความร้อนได้ดีไม่ดำแล้วก็ไม่ลอกครับไม่เหลืองอ่าประมาณนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับให้ลูกค้ามาเลยพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับอ่าตรงนี้มีให้มาให้ด้วยครับไฟ Daytime ส่องสว่างตอนกลางวันครับลูกให้คุณลูกค้าครับ ครับเดี๋ยวเชิญมา ด้านข้างของตัวรถครับ อ่าครับอ่าด้านข้างจะอ่ารถของเราครับจะมีล้ออลลอยขอบสิบเจ็ดครับมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อและตรงนี้จะมีระบบความปลอดภัยด้วยครับเป็นระบบ ที พี เอ็ม เอส ครับเป็นระบบแจ้งเตือน อ่าแรงดันลมยางครับกรณีผิดปกติถ้ามียางอ่อนหรืออย่างเงี้ยจะเตือนที่หน้าจอได้เลยครับ ครับส่วนไฟเลี้ยวของเราก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับเพื่อช่วยในการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่องความปลอดภัยครับ ส่วน อ่ามาด้านนี้นะครับ ประตูของเรานะครับกุญแจประตูของเราอ่ะจะมีกุญแจ ระบบ Immobilizer อ่าเป็น Smart Keyless ครับก็คือกรณีเราอยู่ใกล้กับประตูประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องกดปลดล็อกที่รีโมทครับ ส่วนด้านบนครับ ของเรามีหลังคาตัวนี้ตัวท็อปครับ สรุปเป็นหลังคาใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเลยครับมาพร้อมกับ อ่าราวหลังคามาให้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวขอเชิญคุณลี่ชมด้านในเลยครับ เชิญนั่งครับขออนุญาตนะครับ อ่าครับ อ่าเบาะตรงนี้นะครับเบาะถ้าเป็นตัวท็อปครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมดหกทิศทางนะครับคุณลี่สามารถปรับได้เลยตรงนี้ได้เลย ครับ ส่วน อ่าพวงมาลัยครับเป็นแบบ multi func multifunction ครับก็คือตรงนี้จะมีปุ่มให้เราควบคุมเลย ด้านขวาจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ครับก็คือตั้งค่าสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีปุ่มโทรฉุกเฉินนะครับสำหรับตัวท็อปครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุต่างๆปรับเสียงแล้วก็สามารถรับสายวางสายได้กรณีลูกค้าเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครับ ครับและส่วนด้านตรงนี้จะก้านก้านนะครับ ฝั่งขวาของรถ เอ็ม จี เราจะเป็นปัดน้ำฝนนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นการปรับไฟต่างๆไฟตัดหมอกไฟครับปรับระดับไฟตรงนี้ส่วนด้านล่างจะเห็นมีก้านเป็นก้าน cruise control ครับเป็นระบบควบคุมความเร็วครับ อ่ามีมาให้ในตัวท็อปครับ โอเคครับและส่วนนี้แอร์ก็สามารถเปิดปิดได้แล้วก็วัสดุของเรานี้จะเป็น soft touch นะครับ อันนี้การปรับกระจกต่างๆครับ เปิดฝาโปร่งน้ำมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็มีการเตือนอ่าเกี่ยวกับแจ้งเตือนเกี่ยวกับการเติมลมนะครับอยากเติมเท่าไหร่เราเช็คนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณลี่ นั่นนี่ครับ ครับอ่านี่ด้านหลังของตัวรถนะครับคุณลี่ก็คือรถของเราอ่ะจะมีเซ็นเซอร์มาจากเซ็นเซอร์มาจากโรงงานเลยครับสามจุดแล้วมีกล้อง กล้องถอยหลังนะครับอ่าแล้วส่วนตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ตรงโลโก้ เอ็ม จี นะครับเราสามารถเปิดฝาท้ายได้โดยการเอานำนิ้วโป้งอยู่ด้านบนครับกดลงไปปุ๊บแล้วก็ใช้สี่นิ้วที่เหลือดังดึงขึ้นได้เลยครับ อ่าครับเดี๋ยวคุณลี่ลองมาดูนะครับ อ่าครับ โอเคครับ อ่าตรงนี้ก็จะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารครับกว้างขวางแล้วก็ของเรามีด้านข้างล่างจะเป็นอาชุด ป่ายางน้ำยาพร้อมกับปั๊มลมนะให้มาให้เลยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตเชิญคุณลี่ด้านนี้ครับ อ่าครับขออันนี้เป็นห้องผู้โดยสารตอนหลังครับรบกวนคุณลี่เชิญนั่งครับ โอเคครับอ่าก็คือตรงเนี้ยคุณลี่นั่งสบายใช่ไหมครับก็คือเบาะของเราผู้โดยสารตอนหลังออกแบบให้กว้างขวางแล้วก็มี อ่า ISOFIX ครับ ที่จุด ยึดเบาะเด็กให้ด้วยครับแล้วก็ตรงนี้ของเราก็ยังมีระบบความปลอดภัยครับกรณี อ่าการเด็กเปิดประตูมาจากด้านในก็คือเราดันเข้าไปแบบนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวคุณลี่ลองครับ อ่าคุณลี่จะเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือเราจะเปิดได้จากด้านนอกป้องกันเด็กเปิดออกมาก็คือวิธีการปลดล็อกคือดึงกลับมาที่เดิมครับครับอ่าเดี๋ยวเชิญคุณลี่ครับ ครับขอเชิญคุณลี่อ่านั่งผู้โดยสาร ด้านหน้าเลยครับ อ่า ก็คือ อ่ารถ เอ็ม จี ของเราครับก็คือมาตัวนี้จะมีระบบ iSmart เชื่อมต่อ Smart ก็คือคุณลูกค้าสามารถใช้คำสั่ง เสียงได้สามช่องทางครับก็คือ อ่าสามารถทัชสกรีนกับตัวรถได้ตั้งค่าต่างๆตัวรถได้อย่างที่สองสามารถใช้คำสั่งเสียงครับก็คือเปิดซันรูฟอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยอย่างที่สามสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านมือถือครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มีบริการโทรฟรีให้ ห้าสิบนาทีต่อเดือนให้ด้วยนะครับอืม แล้วส่วนจอตรงกลางจะเป็นจอขนาดสิบนิ้วสามารถทัชสกรีนได้ครับ เรื่องเรื่องเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับของเรามีถุงลมนิรภัยมาให้หกลูกนะครับมีด้านหน้าสองด้านข้างสอง พร้อมม่านอีกสองครับรวมเป็นหกลูกครับ โอเคครับเดี๋ยวเชิญคุณลี่มาด้านหน้าเลยครับ ครับคุณลี่ครับก็คือรถคันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย ส่วนแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ อ่าส่วน ช่วงหน้าระบบสั่นสะเทือนช่วงหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็น Torsion Beam ครับ อ่าคุณลี่ทดลองขับไหมครับผมแนะนำครับผมขอไว้พี่หน่อยครับ